ที่สำคัญเราแกงไฟอ่อนเนาะเราใส่กะทิ ไม่ได้ใส่น้ำเนาะใส่กะทิกล่องนะคะ กล่องเล็กๆอะนะคะ เนี่ยแกงพอดี นะคะทุกคนแกงพอดี แกงกล้วยใครเคยกินแกงกล้วยมากล้วยดิบค่ะทุกคนกล้วยมาแต่สวน ไปมาทำแกง เนี่ยมันก็น่ากินนะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องตุ๋นให้มันเปื่อยๆพวกเนื้อพวกนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวลองชิมดูนะ อืม นี่เนี่ยอร่อยค่ะทุกคน ใส่กะทิกล่องนี้นะคะ ทุกคนสองกล่องกล่องละหกบาทหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ทุกคนกล่องเล็กๆนะคะทุกคนที่เรามีเมนูแกงคั่ว เราแกงกล้วยนะคะ ทุกคนแกงกล้วยใส่เนื้อใส่หน่อไม้ค่ะทุกคน เราใส่กะทิลงไปแกงปรุงปกติธรรมดานี่แหละค่ะทุกคนก็ปรุง ใส่กะปิใส่ เกลือ อันนี้เรากำลัง กำลังเดือดนะคะ ทุกคนเราใส่เนื้อนะวันนี้เราใส่เนื้อ เนี่ยรสชาติก็จะเป็นยังไง ไม่ได้ยากนะคะ ทุกคนไม่ได้ยากนะแกงแบบนี้ไม่ได้ ที่สำคัญเราแกงไฟอ่อนเนาะเราใส่กะทิ ไม่ได้ใส่น้ำเนาะใส่กะทิกล่องนะคะ กล่องเล็กๆอะนะคะ เนี่ยแกงพอดี นะคะทุกคนแกงพอดี แกงกล้วยใครเคยกินแกงกล้วยมากล้วยดิบค่ะทุกคนกล้วยมาแต่สวน ไปมาทำแกง เนี่ยมันก็น่ากินนะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องตุ๋นให้มันเปื่อยๆพวกเนื้อพวกนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวลองชิมดูนะ อืม นี่เนี่ยอร่อยค่ะทุกคน กำลังเดือดเลยค่ะ กำลังเดือดตอนแกงก็ เราเอาเนื้อมารวนกับกะทิ พอรวนกับกะทิ เสร็จ เราใส่เครื่องแกงพร้อมกันกับเนื้อเลยนะคะทุกคนแล้วก็รวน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 ไป พอรวนไปเสร็จนะคะทุกคน เราก็ใส่กล้วย แล้วมันก็มีหน่อไม้ที่วันก่อนเก็บมาจากสวนหน่อหนึ่งหน่อเล็กๆนะคะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วนั่นแหละก็สุดท้ายนะคะทุกคนแกงเราก็ มันก็จะออกมาประมาณนี้นี่คือหน่อไม้เนาะ นะคะ วันนี้ปีใหม่แล้วเนาะ ก็คือล้างตู้เย็นค่ะทุกคนล้างตู้เย็นเนาะ ก็เอาสิ่งที่มันมีในตู้เย็นเหลืออย่างละเล็กละน้อยอันนี้ก็กล้วย อันนี้ก็เนื้อ เนื้อพวกที่มันเป็นเอ็นเป็นอะไรพวกนี้นะทุกคนเอามาแกงโอ้อร่อยนะคะทุกคนลองดูนะคะทุกคน เมนูนี้นะ บอกได้เลยว่า แกงให้กล้วยเปื่อยนี่ คือยังไงกล้วยเรากินมันก็อิ่มอยู่แล้วเนาะทีเนี้ย พวกนี้เรามัน เป็นอาหารที่แบบ อิ่มนานนะคะทุกคน ยิ่งเนื้อนี่ย่อยช้าอิ่มนานด้วย อืม เมนูแกงกล้วยวันนี้อร่อยมากๆเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บเรามาปรุงรสด้วย ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยใส่ ผงนัวลงไปหน่อยนะคะทุกคน ใส่ผงนัวลงไปหน่อยใส่น้ำตาลไปหน่อยนะคะอ่ารสชาติก็จะหอม มันเป็นกล่องเล็กๆที่เราเอามาแกงกะทิกล่องเล็กๆมันจะเป็นแพ็ค กล่องที่เรากิน คือบางทีเราแกงกล่องใหญ่ๆมันก็เหลือของใช่ไหมเรากล่องเล็กๆกล่องขนาดนี้ค่ะทุกคนกล่องกะทิของเราเนี่ยกล่องขนาดนี้ คลิปนี้ก็ตักข้าวเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคนขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณ